กดกดมาเลย
ไปเลย
สามสี่ที่ก็กดเลยไหม
เออเออไปไป
ไปไป ผมจะเอารูปผมเขาเฟียมกัน
เออโซ่กล้ามโซ่หยังเออ
ท่าน
อืม เฮาไปเร็วบ่ได้ดิเฮาเฮาต้องซ่าๆดิเฮาไปเร็วบ่ได้ดิ
ปากแตก
มันปากแตกดิข้าเบิ่งตะกล้องก็นี่
มันเดินสะดุดนะ
ข้าเบิ่งตะกล้องนี่มันท่าดิต้องเบิ่งดินตีนน้ำดิ
ลงความจมูกพังอีก
สามนาทีก็ได้สองนาทีก็ได้หนึ่งนาทีก็ได้
เออเออ
สองนาที
ได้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 
เดี๋ยวก็เปียกแล้ว
อันนี้พ่อหน้าที่หรอก
เห็นได้คิวทันกันได้เพื่อนเนี่ย
ไอ้ที่มีลูกพี่ส่งมาเลย
ครับผม ผมส่งให้เบิ้ลเลย
ควายวิ่งนี่เราวิ่งนี่อะไรเล่นเล่นเล่น
เป็นบ่พี่วิธีลบเนี่ย
มันว่าอยากลบนะมันสิเลียนหนีมันบ่บ่รู้จักลบมันนะมันย่าน
มันวิ่งตรงมาเลยใช่ไหม
เออ
นี่ไงเขาลบ
เฮาเราสิบ่รู้จักลบพี่สองไงมันย่านหลายมันก็สิเลียน
เอาคุยมาไกลเลยไปเลย
ตื่นก่อนดิ
เออคนสิตื่น
เปียกแล้วพี่ คนจะไปเปลี่ยนเสียอยู่ไทยปี
บู๊ย
เขากระเป๋า เดี๋ยวอยู่คลิปนึงมาเลยที่เสียอยู่ไทยปีใส่
ในสถานีรถไฟก็มีนะ
ครับผมไม่สถานีรถไฟเหรอพี่ผมเห็นละ ผมไปจับโจรเสียยี่ห้อ ไปเปลี่ยนตัวมันเสียยี่ห้อที่ว่าตัวจีขึ้นก้อนไม่ ตัวจีขึ้นก้อนแม่พันหนึ่งไปอยู่อยู่ตลาดยังไม่แรงเอามัน ตัวจีขึ้นก้อนยี่ห้อยี่ห้อยี่ห้อดังใช่ไหม